Yeah, okay.
Pollinator
<laughs> Okay.
pollinator collect pollen from flower for food. Gathering
Gathering in Poland. Okay, that's it, that's it. It is is mean ก็
gathering the pollen they spread some of the pollen to other flower and pollinate them.
คือ Yeah.
Humans have a mutualistic relationship with many species of commensal bacteria. The bacteria gain a, a safe home with lots of available nutrients in return. The bacteria for the human host with vitamin help with social protection from harmful bacteria or other goods or, or service.
But Yeah, okay. So it mean mutualism is symbol symbiotic relationship in which individuals from both species benefit ก็คือหมายถึงว่า เป็นชนิดที่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันถึงจะดำรงชีวิตอยู่ได้ เข้าใจไหม สมมุติ โอเค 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 สมมุติ ก็คือขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ไม่ต้องมีก็ได้แต่ มันจำเป็นจะต้องมีการพึ่งพากันเพื่อให้มันเกิดเขาเรียกประโยชน์ที่มากขึ้นสมมุติ โอเค Can you see yeah can you see this picture ไหม
Yes, it's such a bee and a flower.
Oh yeah, is it baby in the flower?
We feed nectar from a flower. We feed nectar from a flower.
Yeah, bee and the flower. Why ทำไมทำไมทำไม bee ทำไมผึ้งถึงไปไปดูดเกสรไปเขาเรียกอะไรอะไปดูดเกสร
To make honey. To make honey.
Yeah ใช่ make make honey and ระหว่างที่ระหว่างที่ผึ้งอ่ะมันไปไปเขาเรียกไปดูดเกสรดอกไม้ใช่ไหม for like คือผลิตน้ำผึ้งใช่ไหมล่ะระหว่างที่มันอ่ะไปไปเนี่ยไปเอาดอกไม้ที่ดอกนี้แล้วก็ไปตอมอีกดอกหนึ่งถูกไหม because in one life one day in the bee เนี่ยก็คือไม่ได้ว่าเอาแค่ดอกเดียวถูกไหมก็คือเอาแบบ so many many flower ใช่ไหม
Yeah, because they need nectar to make honey.
Yeah, make honey a lot.
Many nectar.
<laughs> Yeah, then this is มาดอกนี้ใช่ไหม
Yeah, man.
after ดอกนี้แล้วก็มาดอกนี้ถูกไหม so
Yeah.
can you see this is yellow yellow thing
ดอกนี้แล้วก็ไปดอก นี้ ไปดอกนี้ ไปดอกนี้ไปดอกนี้
เห็นไหม Can you see this yellow thing เห็นไหมตรงเนี้ย
Yes.
ไอ้ what what is that มันคืออะไร What is that?
What yellow thing? Oh, a nectar.
Yeah, what's yellow thing?
Nectar.
Nectar.
มันคือเขาเรียกเกสรดอกไม้
I already know it.
<laughs> Yeah, it is so เกสรดอกไม้เนี่ย actually when like flower มันจะมันจะมันจะออกดอกหรือว่ามันจะบานมันจะบานอีกเนี่ย มันจะต้องมีการผสมเกสรดอกไม้แล้วก็ให้ออกผล เข้าใจไหมก็คือต้นไม้
Yeah,
is a
first a not first a tree and then tree with flower and then tree with fruits.
Yeah, it it is ใช่ก็คือตอนแรกเนี่ยเป็นดอกไม้อยู่ใช่ไหมตอนแรกเป็นดอกไม้อยู่ถูกไหมดอกไม้ is it it have like uh like
Nectar inside.
เกสรดอกไม้ใช่ไหม Yeah, and this is all the flower ถูกไหม but is both flower is same species นะก็คือเป็นชนิดเดียวกันโอเค and when the bee like เอ่อผึ้งจากผึ้งเนี่ยมาเอาน้ำผึ้งจาก this flower ต้นนี้แล้วใช่ไหมแล้วทีนี้มาต้นนี้อีกทีหนึ่ง
Yeah, I already
ทีนี้ในขณะ yeah ขณะที่ผึ้งอ่ะตอมก็คือตอมตรงนี้อยู่ตรงตรงเกสรดอกไม้เนี่ยเกสรดอกไม้เนี่ยมันมันเขาเรียกว่ามันจะมีการสร้างสารที่มีชนิดหนึ่งที่มันจะมีความเหนียวขึ้นมาโอเคมันจะมันจะเหนียวมากๆแล้วมันอ่ะจะติดขาผึ้งมาจะติดขาผึ้งมาหลังจากที่มันเนี่ยตอมดอกนี้ใช่ไหมเอาจากดอกนี้ finish แล้วเกสรดอกไม้เนี่ยมันเหนียวมันจะติดขาผึ้งออกมาหลังจากนั้น when like ผึ้งไปอีกดอกหนึ่งถูกไหมไปอีกดอกหนึ่งเนี่ยเอ่อ like ตัวเกสรดอกไม้เนี่ยมันจะไปไปติดในอีกดอกหนึ่งก็คือมันเอาจากอีกดอกหนึ่งข้ามมาอีกดอกหนึ่งเพื่ออะไรเพื่ออะไร forward ทำไมทำไมทำไมเพื่ออะไรรู้ไหม
ไม่รู้
โอเค so ปกติแล้วเนี่ยวงจร
รู้ว่าเพื่อให้มันบาน
วงจรชีวิต อ่า yeah after after วงจรของดอกไม้เนี่ยสมมุติว่านี่คือดอกไม้ใช่ไหมสมมุตินี่คือดอกแอปเปิลนะสมมุตินี่คือดอกแอปเปิล this is apple flower สมมุตินะ
ดอกแอปเปิ้ล
is it for example นี่คือดอกแอปเปิลนะ and like when ผึ้งตอมจากดอกนี้แล้วเอาเกสรจากดอกนี้มาให้ดอกนี้โอเคมาให้ดอกนี้หลังจากนั้นเกสรจะตกลงที่ดอกนี้หลังจากที่เกสรตกลงที่ดอกของแอปเปิลเนี่ยดอกของแอปเปิลเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาสร้างเขาเรียกว่าการปฏิสนธิขึ้นมา Do you know about that?
No.
Okay. Okay. So นั่นแหละก็คือหลังจากที่ผึ้งเนี่ยมาตอมดอกนี้ใช่ไหม แล้วเกสรเนี่ยจะติดขาผึ้งไป หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อผึ้งไปตอมอีกดอกหนึ่ง เกสรมันก็จะไปลงอีกดอกหนึ่ง หลังจากที่เกสรมันลงแล้วเนี่ย flower apple flower หรือว่า every every tree ก็คือ every plant เนี่ยมันจะมีกลไกตัวนี้อยู่ ก็คือเขาจะเรียกว่าการปฏิสนธิข้างในดอกไม้ หลังจากที่การปฏิสนธิเสร็จแล้วเนี่ย flower ก็จะไม่เป็น flower อีกแล้วนะ
กลายเป็นฟุต
ย่ามันจะกลายเป็นผลทันทีก็คือ the leaf ก็คือไอตัวกลีบเนี่ย มันจะร่วงร่วงร่วงออกหมดเลย หลังจากนั้นมันจะกลายเป็นผลขึ้นมา เป็น apple ก็คือคุณจะได้กิน apple นี่แหละ นี่นี่คือที่มาว่าทำไม why like ทำไม flower ทำไมดอกไม้หรือว่าต้นไม้เนี่ยต้องมีการเอ่อเอาเกสรเนี่ยจากอีกดอกหนึ่งมาให้อีกดอกหนึ่งจากอีกดอกหนึ่งมาให้อีกดอกหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้มันเกิดการปฏิสนธิเพื่อให้มันเกิดออกผลขึ้น โอเค แล้วถามว่าทำไมแล้วผลเนี่ยข้างในมันมีอะไร ในผลมีอะไร
สี่
Yeah, seed มันคือเมล็ดถูกไหม มันคือเมล็ด
ใช่เสร็จแล้วเราก็สามารถปลูกต้นไม้มันได้
ใช่ มันคือกลไกการขยายพันธุ์ของพืช โอเค
เราจะได้ปลูกมัน
that ใช่ so that is mutualism มันคือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ถามว่าทำไมทำไมผึ้งถึงต้องไปเอา เนี่ย จริง ๆ ถ้าเกิดว่าผึ้งไม่ไปเอาเนี่ย ถามว่ามันผสมพันธุ์ได้ไหม มันเกิดการปฏิสนธิได้ไหม เกิดได้ but not every flower นะ ไม่ทุกชนิดนะ ไม่ได้ทุกชนิด ไม่ได้ไม่ได้มีดอกไม้ทุกชนิดที่สามารถปฏิสนธิภายในดอกเดียวกันได้ ใช่ ก็คือมัน need need bee ก็คือมันจำเป็นต้องมีผึ้งเนี่ยเป็นพาหะ for like have to like bee เป็นเป็น like carry the ball เกสรดอกไม้เนี่ยไปให้อีกดอกหนึ่งเพื่อให้มันเกิดการปฏิสนธิขึ้น โอเค
อยากให้มันมีผลอะ
ใช่ ก็คืออยากให้มันมีผลไง แล้วก็อีกอันหนึ่งทุกแมลงเลยนะไม่ว่าจะเป็น bee or like อืมแมลงแมลงอื่นๆ bug insect if like like a flower or something like that เนี่ยเขาเขาจะมีการเป็นแบบนี้ก็คือมีการที่จะเอาเกสรเนี่ยไปให้อีกจริง ๆอ่ะมันมันไม่ใช่หน้าที่ของผึ้งนะ แต่จริง ๆ มันคือเป็นผลพลอยได้จากผึ้งที่ผึ้งมาเอาน้ำผึ้งมันคือการแลกเปลี่ยนกัน มันคือ in which individuals from both species benefit เข้าใจไหม มันคือการแลกเปลี่ยนกันจริง ๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีผึ้งเนี่ย ถามว่า flower มันสามารถอยู่ได้ไหม อยู่ได้นะ but ไม่ได้ทั้งหมด เพราะว่า the first thing ถ้าขั้นแรกเลย ถ้าเกิดว่าพืชในในดอกเดียวกันเนี่ย มันจะสามารถปฏิสนธิได้ ก็ต่อเมื่อมันมีเกสรตัวผู้และตัวเมียเกิดขึ้นในดอกเดียวกัน ถึงจะสามารถปฏิสนธิและออกผลได้ Understand?
Yeah.
Yeah. ถ้าเกิดว่ามันมีแค่สมมุติว่า this flower just have เกสรตัวผู้นะ เกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้ and this flower มีเกสรตัวเมียนะ เกสรตัวเมีย เกสรตัวเมีย โอเค so do you think about this? ถ้าเกิดว่าคิดนะ ถ้า